ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเริ่มกับเกมใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องตัดตอนเข้าเกมนะครับ เพราะว่า อันนี้เข้าเกมมามันก็เข้ามาเป็นอย่างนี้ให้เลย เออมาไอ้น้อง อุ๊ย ไม่เอา โอ้ผมแพ้ว่ะ ดูครับผมผมแพ้ หัวร้อนว่ะ มาเจอกันนี้มา ใครจะมาเดี๋ยวผมมาดิ เข้ามาเออให้ทีละตัวเลยเม็ดเดียวอุ้ย เอ้ย แย่ เอ้า โคตรยากอะแบบเนี้ย ไม่เล่นหรอก ไอ้น้องมา มาอือดือเม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวนี่ทุกคน ไม่พลาดพลาดพลาดหลบปัง ปังอุ้ยโอ้พลาด ปัง ปังเว้ย ได้ ปัง เป็นไงทุกคน มาไอ้น้อง ปัง คุณเจ๋งเจ๋วมาอุ้ย เจ้าเจ๋งเจ๋วมาแต่ไหน ปังเอ้ย มันโหดจังวะ มาดิเฮ้ยมาดิ มาดิแข้งแรกแข้ง แข้งแรกแข้งเออ มาดิน้อง โอ้ตนามาอีกแล้ว ทุกคนโอ้ด่านใหม่ สองวีสองงั้นหรอปัง ดาวหนึ่ง สองวีสองวีสามวีสาม หล่นหนึ่งเหรออืม เฮ้ย โหดจังวะลูกพี่ เตะลูกพี่ผมเหรอ ปังดักคิว ปังนี่ นู่นครับ งั้นเราก็จะตัดไปตอนที่ ไอ ผมไม่ตัดหรอกตัดทำไมมา นี่ ตัวละคร เออตัวละครนะครับเออ ผมอยากเล่นจ่า ผมดูก่อนมีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้ยังโหด ไอ้ตัวไหนวะ นี่ หาตัววิ่งเร็วๆ นี่ งบเก้าพันไอ้อันนี้งบเจ็ดพันโคตรคุ้ม หางบ ทุกอย่างหนึ่งร้อยหมด ต้องนินจาผม งบสองพัน งบสองพันอ่ะ เอาดิ ตำนานไม่มีพวกนี้เอา ตัวหมัด หมัดมันให้ทำอะไรวะ น่าจะ งั้นเราก็จะตัดไปตอนที่ผมเก็บตังค์ซื้อ ชุดครบกันนะครับ ผมจะตัดไปนะ ผมจะตัดไปนะ ผมจะตัดไปนะครับ โอ้ผมจะตัดไปนะทุกคน เอาล่ะครับก็มาแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อไปเลยมา นี่ แล้วปลดล็อกด่านใหม่ด้วยนะคนดู ไอ้นี่มันจะวัดกับผมว่ะ เฮ้ย ทุกอย่างผมแค่ร้อยเดียว แล้วผมเว้ย เฮ้ยมัน โอ้ เปิดมาผมตายเลยว่ะ ผมยอมไม่ได้ ตอนนี้ปัง ปัง นี่โคตรโหดอะ ร่างผมโหดสุดเลยอะ เฮ้ยนี่อยากต่อยเหรอ มาดิน้อง เออ ไอ้น้องมาดิ แข่งเลยแข่งแข่งเลยแข่งมา ไอ้นี่เห็นสด สดมากเหรอ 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 ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้สดมากเหรอ ฮะ สดมากเหรอ สดมากเหรอ นี่ ไอ้น้อง สดมากเหรอ ปังปังสดมาก สด สด ไอ้สดมากเหรอ ปัง สดมากเหรอ นึกว่าเจ๋ง นึกว่าเออ วัด วัด มันเตะทีเดียวผมร่วง โอ้โห อะไรวะ เตะทีเดียวผมร่วงเลย มันเตะทีเดียวผมน็อกอะไม่ไหว ไม่ไหว ไอ้นี่ ไอ้นี่ เปิดมาผม ดาว อุ้ย เปิดมาก็ร่วงอีกแล้ว ผมไม่ไหวตอนนี้ผมต้องจ้าง เอ้ย ผมกดผิดคนดู งั้นเดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนโฆษณาจบ เออ มาครับผมตัดต่อเสร็จแล้ว เอ้ยไม่ ผมดูวิดีโอเสร็จแล้ว เอ้า หลุด เอ้า มีบั๊กอะ คนดูเกมบัก เอาออกเข้าใหม่ไปนะครับ อึช มาครับผมก็ได้ ไอออกเข้าเกมใหม่นะครับมาดูเลยอุ้ยไอ้โจ๊กเกอร์เออ ชื่อว่าโสดบ้างเหรอ ปึ้งเดินมาเปิดผมอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมกลัวเหรอ เดินมาเปิดผมเลยอะ อุ้ย อุ้ยหลบได้ไอ้น้องเออ สดมากมั้ง เออสดมากเหรอสดมากเหรอไอ้น้อง ไอ้นี่ก็ปากแซบนี่โดน หมัดมวยพิฆาตปังปังปังเอ้าไม่โดนนี่ น็อกสาม ปังอุ้ย เฮ้ยเหมือนว่าผมจะเจอตึง ตายเลย งั้นผมขอตานี้ตาท้ายถ้าผมชนะ ทุกคนต้องคอมเมนต์ว่า เทพเจ้าเอ้ยทุกคนต้องคอมเมนต์ว่าติดตามนะครับแค่นี้ ปังถ้าผมตานี้ผมชนะได้ทุกคนต้องกดติดตามผมเออ ปัง ปึ้ง ล่วง ปังไอ้นี่ซัดหมัดเดียวล่วง ยังไม่ยังไม่น่วมอีก เฮ้ยหลบก่อน เพราะว่าผมที่จะให้คนติดตามผมไอ้นี่ไอ้นี่ก็ห้าวนี่ หมัดแรกหมัดว่ะอุ้ยปัง ปึ้ง ลาก่อนไอ้น้อง เจ้าคงมีปีชีพได้แค่นี้ ลาก่อนปัง ปึ้งเฮ้อ โอเค เจอผม โอ้ยครับทุกคนงั้นก็คลิปนี้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย